นี่ เปรี้ยวพอดี หวานนิดๆ แล้วก็ได้กินกระเทียมได้กินของพริกนิดหน่อยนะคะเพื่อนจ๋า กรอบ สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบีบีสะใภ้เยอรมันค่ะต่อกันคลิปสองเนาะ เอ่อบีสิไปตัดบักแตง ตัดบักแตงเมื่อดองเนาะค่ะเพื่อน ทำงานเสร็จแล้วบีบ่ได้เปลี่ยนเสื้อผ้ามื้อนี้เพราะว่าบ่ค่อยมีลูกค้าหลายแล้วก็บ่ยุ่งหลายนะคะก็เลยบ่ได้เปลี่ยนค่ะอันนี้ก็เป็นเสื้อแขนยาวสำหรับสำหรับตัดแตงกวาเนาะค่ะเพื่อน อะไร เข้าสวนแตงกวามันสิมีฝุ่นมีคันคายเนี่ยเนาะก็เลยใส่เสื้อซ้อนอีกอันนึงเนาะ นั่นแหละ ไปเฮาไปตัดบักแตงกวามาดองกันนะคะเพื่อน บีก็สิเลือกเอาหน่วยส่ำนี้เนาะค่ะเพื่อนมาดอง นั่นแหละ เอาหน่วยส่ำนี้พอดี หน่วยน้อยหน่วยใหญ่ก็ยังมีอยู่เด้อค่ะเพื่อน หน่วยใหญ่แบบนี้ก็ยังมีอยู่เนาะ แต่ว่ามื้อนี้เรา มาถึงขั้นตอนในการเฮ็ดกันง่ายๆนะคะเพื่อนล้างทำความสะอาดแตงกวาให้เรียบร้อยนะคะตัดหัวตัดหางนะคะเพื่อนล้าง เรียบร้อยเลยโหลเรานี้ก็ไปทำความสะอาดหรือว่าไปฆ่าเชื้อมาก่อนนะคะเพื่อนให้เราให้เฮานึ่งหรือว่าเอาไปต้มกับน้ำร้อนนะคะเพื่อฆ่าเชื้อ ต่อไปเราก็จะเรียงแตงกวาเข้าใส่เลยค่ะ นี่ เอาตามสะดวกสบายเฮาเลยเด้อค่ะเพื่อนหน่วยน้อยหน่วยใหญ่แล้วแต่ค่ะ ใส่เข้าไปเลย ในระหว่างนั้นเฮาก็สิใส่กระเทียมหรือว่าใส่พริกเข้าไปนำนะคะเพื่อน นี่ ใส่กระเทียมใส่พริกเข้าไปด้วย นี่ เลย แบบนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักชีลาวเนาะคะเพื่อนแล้วแต่คนมักคนชอบใส่ผักชีลาวใส่หอมใหญ่ใส่พริกไทยก็ได้นะคะเพื่อนแล้วแต่คนชอบด้วยค่ะ บีก็สิใส่ลงไปนิดนึงเนาะค่ะสามีมักกินนะคะเพื่อน สูตรนี้ทำง่ายรวดเร็วได้กินไวสามวันเป็นแล้วค่ะสามวันได้กินเลยนะคะเพื่อนจ้า นี่ ใส่เข้าไปเลย ใส่พริกเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้ค่ะกระเทียมเข้าไปอีกก็ได้แล้วแต่เราชอบเลยนะคะ ต่อไป อันนี้มันยาวโพดเท่ากับหักแบบนี้เลยนะคะ นี่ เรียบร้อยค่ะ นี่เนาะ ลองปิดฝาดูค่ะถ้าปิดฝาสนิทแล้วเราก็โอเคจ้ะ ได้แล้วเนาะ ต่อไปส่วนผสมต่อไปนะคะ อุ๊บเอานี้ออกก่อนเนาะ น้ำตาลค่ะเพื่อนๆจ้า น้ำตาลนี่บีกับสีใส่อยู่ช้อนโต๊ะหนึ่งเนาะคะอันนี้แล้วแต่คนมักคนชอบนะคะบางคนก็อาจจะบอกว่ามันหวานเกินไปก็ใส่ครึ่งช้อนแบบนี้ได้นะคะเพื่อนๆจ้าแต่ส่วนตัวบีแล้วบีมักกินไข่ๆส้มๆหวานๆนะคะเพื่อนๆจ้า เนาะส้มมากเกินไปกับบ่แซ่บนะคะเพื่อนจ้า ก็ใส่ไปเลย หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเกลือของเรานะคะเพื่อนจ้า เกลือนี้บีก็ใส่เข้าไปเลยค่ะหนึ่งต่อหนึ่งประมาณนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็นน้ำส้มนะคะเพื่อนน้ำส้มสายชูน้ำส้ม apple cider น้ำส้ม ที่เฮามีอยู่ในบ้านสามารถใส่กันได้เลยนะคะอันนี้บีใส่ของเอซิกนะคะ ก็เป็นน้ำส้มคือกันค่ะเพื่อนๆจ้า ส่วนผสมของเราก็จะใส่อยู่ หนึ่งส่วนสี่นะคะเพื่อนๆจ้าหนึ่งส่วนสี่ของโหลนี่เนาะ นี่ ใส่เข้าไปเลยค่ะหนึ่งส่วนสี่ นี่เนาะเขาก็จะอยู่ประมาณครึ่งนี้จ้ะเพื่อนๆจ้า นั่นแหละ ต่อไปเราก็จะใส่น้ำร้อนลงไปเลยนะจ๊ะ เทลงไปเลยจ้ะเพื่อนๆน้ำต้มฮ้อนๆเท่านี้ล่ะค่ะ เทลงไปให้ท่วมแตงกวาเลยจ้า ประมาณนี้เนาะ ต่อไปเราก็จะมาปิดฝาเลยนะคะเพื่อนๆจ้า ปิดฝาตอนร้อนๆนี่แหละจ้ะ ระวังเด้อค่ะเพื่อนๆฮ้อนเด้อค่ะ ปิดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็คว่ำลงแบบนี้ น้ำตาลเขาก็จะเป็นแบบนี้ก็ไม่เป็นไรก็แบบนี้หน่อยนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะละลายไปของเขาเองนะคะ แบบนี้ หลังจากที่เราปิดฝาให้สนิทแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า เราก็ทำแบบนี้นิดนึงนะคะ เพราะว่าน้ำตาลหรือว่าเกลือเขาก็จะมา กองกันอยู่ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจ๋าเฮากับเฮ็ดแบบนี้ให้เขาเกลือละลายทุกอย่างละลายนะคะ แบบนี้เนาะ นี่เราก็วางไว้แบบนี้จนกว่าจะเย็นนะคะเย็นแล้วเราก็หงายขึ้นนะคะ แล้ววิธีการเก็บรักษานะคะเพื่อนๆจ๋าให้เฮาเอาไปเก็บไว้ให้พ้นแสงนะคะ เก็บไว้ที่ตู้ที่ไหนก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าให้พ้นแสงแดดบ่ให้แสงมันเข้าบ่ให้แสงมันโดนนะคะเพื่อนจ๋า ดองไว้แบบนี้ประมาณ สามถึงสี่ วันก็สามารถเอามาชิมเอามากินได้แล้วนะคะเพื่อนจ๋า เดี๋ยวบีสิเปิดให้ชิมนะคะเพื่อน ตัวนี้บีได้ทำก่อนหน้านี้แล้วสามวันนะคะเพื่อนซึ่งเป็นแล้วซึ่งสามารถชิมได้แล้วกินได้แล้วนะคะเพื่อนสีเขาก็จะสวยแบบนี้เลยนะคะเหมือนแตงกวาที่เราซื้อมาตามซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยนะคะ เนาะเดี๋ยวบีจะเปรียบเทียบให้ดูนะคะสีแล้วก็เนื้อแล้วก็ รสชาติของเขาที่เขาซื้อมาตามซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ที่ร้านค้าที่เขาขายนะคะอันนี้ของสามารถขายนะคะเพื่อนจ๋านี่ สีเดียวกันเลยค่ะ สีเดียวกันเลยเป็นเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าสูตรนี้ง่ายๆมากๆนะคะนี่ส่วนมากเขาก็จะใส่เครื่องตามที่ที่เขาขายนะคะอันใดห้าโบมักเข้ากับโบต้องใส่นะคะเพื่อนสีเดียวกันเลยค่ะดู เนาะ นี่เราก็จะมาชิมรสชาติกันเด้อค่ะเพื่อนๆว่าเป็นแนวใดรสชาติแบบใดเนาะ หลังจากที่เราเปิดกินแล้วหลังจากล่มเขาแล้วนะคะเก็บไว้ในตู้เย็นได้นะคะเพื่อนๆจ๋า โหลไหนที่เรายังไม่ได้เปิดก็เก็บไว้ในตู้ธรรมดาไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะถ้าเราเปิดทานแล้วถ้าเราเปิดชิมแล้วแนะนำให้เก็บในตู้เย็นนะคะเพราะว่าลมมันเข้าแล้วนะคะกลัวเขาจะเสียนะคะเพื่อนๆจ๋าเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารกันบูดนะคะเราจะมาชิมกันตอนนี้เลยจ้า นี่เปิดออกมาเลย นี่ค่ะ นี่เนื้อเขาก็จะขาวๆแบบนี้เลยนะคะ กรอบมากๆค่ะ เรามาชิมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้า เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ชิมให้ดูเลยค่ะ นี่ รสชาติเป๊ะเวอร์ลองเห็ดเบิ่งเด้อค่ะเพื่อน นี่ เปรี้ยวพอดี หวานนิดๆแล้วก็ได้กินกระเทียมได้กินของพริกนิดหน่อยนะคะเพื่อนจ๋า กรอบ รวดเร็วทันใจสูตรนี่สามวันได้กินค่ะ กรอบมากๆ ไปทำกินเบิ่งเด้อค่ะเพื่อนจ๋า น้ำก็สามารถ เอาไปเฮ็ดสลัดเอาไปเฮ็ดจังใดเนาะค่ะเพื่อนๆเนี่ยอร่อยมากๆค่ะลองนะคะเพื่อนๆจ๋าลองแนะนำบีอยากให้ทุกคนเฮ็ดอีหลีมันแซ่บนั่นน่ะ รสชาติส้มๆจักหน่อยคล้ายๆกระเทียมดองว่าง่ายๆเหมือนกระเทียมดองเลยนั่นแหละจ้ะ นั่นแหละเอามาดัดแปลงเอาค่ะแซ่บแซ่บค่ะ นี่ สี สีเหลืองสวยมากๆนะคะเพื่อนๆจ๋า แล้วตัวนี้บีทำใหม่ ดูสิ อันเก่ากับอันใหม่นะคะเพื่อนจ๋าอันนี้บีทำวันนี้ อันนี้บีทำสามวันที่แล้วสีเหลืองสวยงามท่องคักค่ะ คลิปนี้ confirm <laughs> บีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้าให้กำลังใจและก็รับชมด้วยค่ะเพื่อนเจอกันคลิปหน้าวิดีโอนะคะคลิปนี้ค่ะมีความรู้มีสาระในจักน้อยค่ะบางคลิปของบีกับซีว่ามีสาระด้วยค่ะเพื่อน ดูเพื่อความบันเทิงนะคะเพื่อนจ๋า <laughs> นั่นแหละอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าจ้าแล้วก็บีบีสะใภ้เยอรมันแฟนเพจคือเก่าฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนแน่เด้อจ้าเพื่อนเจอกันคลิปหน้าวิดีโอนะคะสวัสดีค่ะ